เขากดแล้วเราก็ไม่ได้ดูก็กดกดรับแบบไม่ได้ดูเลย มีเพจคลินิกลงรูปงานเมื่อวานเอาเหรอ
มาแล้วครับแม่วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับตามเวลาประเทศไทยตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องจะลงอะไรยังไงเมื่อไหร่ณตอนนี้ก็มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เป็นอะไรยังไงกันบ้างสำหรับน้องฐิสาเมื่อวานน้องไม่ได้ออนนะครับก็หลังจากเสร็จงานก็พักผ่อนเนาะนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับข่าวคราวของน้องก็จะไม่ออนเหมือนกันติดงานนะครับวันนี้มีเวลาแป๊บๆก็มานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้หายคิดถึงนะครับบริบทของน้องข่าวคราวอะไรยังไงความเคลื่อนไหว เราพยายามจะติดตามแบบใกล้ชิดใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าในโลก TikTok นะครับก็จะเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับวันนี้นะครับใช้คำว่า น้องก็พยายามจะพูดคุยกับแฟนคลับเนาะนะครับแต่ก็มันมีอยู่ช่วงจังหวะจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโลกโซเชียลในโลก TikTok ก็มาเชิญ พี เค แต่ไปเกิดไป อยู่ในผิดที่นะครับไปอยู่ในดงภาษาต่างประเทศซึ่งไปจีนบ้างเกาหลีบ้างผมไม่รู้เลยนะครับแต่คนไทยในหนึ่งเดียวก็ พี เค สนุกสนุกนะครับวันนี้เป็นอะไรยังไงกันบ้างเอ่ยส่วนมากวันนี้ผมจะเอาเอ่อข้อมูลที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุยกับน้องทินะครับในในช่วงรายวันนะครับแน่นอนเราพยายามจะอัปเดตนะครับช่วงที่ไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในต่างประเทศดาราท่านอื่นช่วงเย็นๆเมื่อกี้ก็ เอ่อไปดูไลฟ์สดของพี่เสกโลโซนะครับที่ ที่อะไรที่ ที่กรมราชทัณฑ์เขาเรียกว่าจัดงานเนาะนะครับแต่ก็ดึงดูไม่จบนะครับก็เลยจะมาหาน้องฐิสากันก่อนนะครับวันนี้คุยกันเรื่องอะไรยังไงอ้าวันนี้แบงค์เข้ามาพูดคุยกันด้วยเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นก็คงจะเข้ามานะครับเดี๋ยวรอขมวดอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอขอสิงโตแบงค์ไม่ได้นะนะครับไปได้ได้พึ่งอะไรยังไงได้พึ่งเนาะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ พี เค ไปมันจัดแบบเดียวนะครับก็ไม่ได้จัดแบบ สองสอง นะครับแบบเดียวนี่ก็คือตัวใครตัวมันแถบสีจะขึ้นอยู่ประมาณอยู่สามสีนะครับบริบทวันนี้น้องก็พูดคุยเอาจริงๆอะนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอย่างครับอย่างสวัสดีครับคุณเนี่ยคือชั่วโมงทั้งชั่วโมงหรือว่าไลฟ์ทั้งสองชั่วโมงเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเข้ามาพูดมาคุยเนาะนะครับสวัสดีกันทั้งคืนนะไม่จบอะขนาดว่าจะปิดแล้วนะครับก็มาคุยกันว่า พรุ่งนี้จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับพรุ่งนี้หมวยขึ้นไหมนะครับน้องตอบชัดคือข้อความแบบเนี้ยเอ่อถ้าขึ้นมาเราก็พยายามนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับบางทีบอกว่าเฮ้ยแอดมิน fake ไปหรือเปล่าวะนะครับเพราะว่าน้องจะขึ้นไม่ขึ้นบางบอกบางทีบอกว่าไม่ขึ้นแล้วกลับมาอีกวันหนึ่งขึ้นคืออย่างนี้ครับท่านคือน้องจะแจ้งกันก่อนเนาะแต่ถ้ามีเวลาอะไรยังไงสักนิดเนี่ยน้องอาจจะแวบมาอาจจะแวบมาสักสามสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยแต่ส่วนมากจะมาบอกว่า ไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าติดงงติดงานนะครับเพราะว่าถ้านอนไม่เพียงพอมันทำให้หน้าซูบหน้าผอมอะไรยังไงนะครับมันก็ใช่ว่ามีผลกระทบต่อในหน้าที่การงานอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นงานออกอีเวนต์งานเรื่องผิวเรื่องสิวเรื่องอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามนั่นนะครับก็ต้องทำให้มันเต็มที่นอนหลับให้พักผ่อนเพียงพอนะครับอันนี้เป็นภาพอยู่ช่วงที่แบงค์เข้ามาส่งนะนะครับมาพูดมาคุยนะครับว่าแบงค์เอ่อจะไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับฝากส่งฝากซื้ออะไรยังไงก็พูดคุยหยอกล้อกันไปนะครับเห็นว่านะครับคุณถ่ายชุดเจ้าสาวสวยจังอ่านะครับน้องถ่ายชุดเจ้าสาวนี่ผมอ่านตามคอมเมนต์เนาะ เพราะชุดเจ้าสาวเนี่ยน้องเออนะครับลืมไปว่าวันเสาร์นี้นะครับน้องมีงานขายเสื้อผ้าขายใน ไอ จี นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันเสาร์นี้อาจจะไม่หายไม่เห็นน้องไลฟ์นะครับอาจจะไปโผล่ในช่อง ไอ จี ฉะนั้นนะครับมันเป็นช่องขายเสื้อผ้านะครับกางเกงเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะครับส่วนมากผมไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สด ไอ จี นะครับเราจะอยู่ในกลุ่มโซนของ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok ไอ จี นี่น้อยมากที่เข้าไปนะครับวันนี้ก็เข้าไปดูอ่าแล้วก็มีการของดอกมงดอกไม้นะครับเทพน้ำผึ้งก็เข้ามานะครับบางคนก็ไปบอกนะครับว่าอันนี้เป็นช่วงที่น้องน้องแจ้งเตือนนะครับบางคนบอกว่าจะรอ F ใน ไอ จี นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเอ่อข้อมูลข่าวสารนะครับส่วนมากเอาจริงๆนะสำหรับแฟนคลับของน้องฐิสาหรือว่าน้องการถ้าจะมาดูโมเมนต์เอ่อจิ้นเนี่ยนะครับก็คงยากหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นะครับต่างคนต่างติดงานเนาะครับน้องการก็หนุนนะครับเอ่อบริบทก็คือจะมีงานอยู่ที่เชียงรายเนาะนะครับซึ่งจะจัดวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับส่วนน้องฐิสาก็มีงานเอ่อ เขาเรียกว่ามีเอ่อส่วนช่วงเนี้ยนะครับงานละครงานอะไรมันจะ drop drop down ส่วนมากจะเป็นงานระยะสั้นมากกันกว่านะครับก็มีคนอันนี้เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเอ่อเขาเรียกว่าส่งหนวดให้นะนะครับก็เอาไปตามนั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆอย่างคุณแม็กเข้ามาพูดคุยนะครับทาง ไอ จี เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับคุณแม็กวันก่อนก็ไปเอ่อเขาเรียกว่าไปถ่ายทอดสดนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับให้น้องด้วยเนาะนะครับ ก็นี่นะครับขนาดเราดูกันจะครบหนึ่งชั่วโมงนะคนผู้คนก็ยังมาสวัสดีค่ะน้องหมวยอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นส่วนมากก็มาชวบมาก็ไปมาก็ไปสวัสดีครับประมาณนี้วันนี้คนดูอยู่ประมาณห้าร้อยกว่านะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปห้าร้อยกว่านะครับบางคนก็เข้ามาว่าขอ F นะครับเสื้อยืดเก่าๆของฐิสาอันนี้คือพูดหยิบแกมหยอกเนาะนะครับแหมจะไป F ทรง F เสื้อเนาะนะครับหยิบแกมหยอกก็เป็นพูดคุยกันสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับบริบทโดยรวมโดยทั่วไปอ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาคุยเรื่องหวยวันก่อนหนูเออคุณคุณหนูคงให้หวยไปหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองอะไรประมาณนี้นะครับมันมันมันมีหลายวันเนาะนะครับแล้วก็พูดมากอะไรยังไงกันไม่ได้นะครับก็มาคุยกันว่าใครถูกบ้างนะครับถูกหวยบ้างนะครับก็ ตามไปดูนะนะครับอยากกงอยากกลับก็แล้วกันนะครับมีคนถูกจริงๆนะครับแล้วก็มาคุยกันเรื่องว่าอู้ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับแหมงวดหน้าก็เกรงละสิครับพูดไปนะหวยมันออกแบบนี้นะครับอ้าวนี่ข้อความแม่นจริงครับนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อนะแต่หวยออกอะไรตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับแม่เที่ยวในโลกโซเชียลเพลินนะก็ไม่ได้ดงไม่ได้ดูอะไรยังไงนะครับก็เอาข้อมูลข่าวสารมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับเออบางคนก็มาสอบถามเอ่อขายที่ไหนคะ ไอ จี ครับ ขายเสื้อผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นกางเกงขายใน ไอ จี นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาช่วงกลางๆหรือว่าช่วงหลังๆนะครับก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับ บอกแบงค์มาเปิดอะไรเนี่ยนะอ๋อแบงค์เข้ามาเนี่ยครับเป็นช่วงที่แบงค์เข้ามาแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องก็ก็คุยนะครับว่าเออมาส่งมาปิดท้ายอะไรยังไงกันหรือเปล่าแบงค์ก็ปิดท้ายก่อนหน้านี้มันมันจะมี quest อยู่นะครับ quest ตุ๊กตา quest อะไรนะครับ quest กุหลาบกี่ดอกกี่ดอกเนี่ย ไม่คิดว่าพี่ที่อ๋ออันนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุยกันเรื่องชุดเมื่อวานเนาะนะครับก็มีธีมสีดำนะครับสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับประมาณนี้นะครับแหมเรามีคนส่งเอ่ออวกาศให้ด้วยนะครับอันนี้ของขวัญชิ้นโตหน่อยเนาะนะครับเท่าที่ดูว่าช่วงพูดคุยนะครับเอาตามสะดวกนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีกำลังทรัพย์นะครับเล็กๆน้อยๆอะไรยังไงเอาเท่าที่สะดวกนะครับ เอ่อเขาเรียกว่านะครับเป็นขวัญกำลังใจในการพูดคุยก็แล้วกันนะครับอ่ะก็เก็บโมเมนต์เล็กๆน้อยๆในกระแสโซเชียลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยวขอไปตามกันต่อนะครับเพราะว่าคืนนี้จะขมวด ทั้งคลิปทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้มาแจ้งเตือนกันก่อนครับว่าน้องตอนนี้กำลังออนนะครับตามไปดูได้ในเอ่อ TikTok ของน้องฐิสาครับผม